สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับอาจารย์เชนครับที่ปรึกษาทางใจในวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน 2567 นะครับ ดวงชะตาประจำวันวันนี้เป็นยังไงเรามาดูกันครับ ดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้ดวงชะตาคนที่เกิดวันจันทร์นะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่เรา ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับได้เจอเพื่อนแท้นะครับมีความสนิทสนมกลมเกลียวนะครับเจอผองเพื่อนนะครับได้พบปะสังสรรค์นะครับ และได้ไปเที่ยวนะครับ ได้ไปทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆและครอบครัวนะครับวันนี้นะครับคนวันจันทร์ครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนวันอังคารนะครับวันนี้นะครับมีเรื่องที่เราต้องไปพัวพันเกี่ยวข้องนะครับ คุณคิดนะครับไต่ตองนะครับปวดหัวนะครับปวดกระบาลนะครับ แต่ว่าก็มีคนหวังดีนะครับ คอยช่วยเหลือเรานะครับและเราก็ไปหวังดีเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกันนะครับเอาเรื่องของคนอื่นมาใส่ตัวเองนะครับคนวันอังคารครับ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้คนวันพุธวันนี้นะครับ พึงระวังนะครับมีลางสังหรณ์ใจแปลกๆนะครับวันนี้ นะครับเรามีเกณฑ์ที่เราจะได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับคนวันพุธนี่ ลางสังหรณ์แม่นนะวันนี้จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับให้ระวังบาดเจ็บนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับคนเกิดวันพุธครับ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้คนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับให้ระวังเรื่องนัดและไม่เป็นนัดนะครับ ไม่ตรงเวลานะครับ มีเรื่องที่จะไปยุ่งเกี่ยวนะครับเกี่ยวกับเรื่อง เสี่ยงทายนะครับวันนี้นะครับมีการโยกย้ายถ่ายเทรวดเร็วนะครับเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดนะครับวันนี้นะครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้วันนี้นะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับต้องใช้เทคนิคในการเจรจาในการต่อรองวันนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าทำอะไรนะครับให้ไตร่ตรองเยอะๆนะครับวางแผนเยอะๆนะครับตอนนี้นะครับสภาวะอารมณ์เรา ไม่ค่อยดีนะครับคุณข้องหมองใจขุ่นมัวอยู่นะครับ ให้ทำเรื่องที่มันสบายใจแล้วคุณจะผ่านพ้นไปด้วยดีครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ คนที่เกิดวันศุกร์ในนี้นะครับต้องการหารายได้เสริมนะครับหรือจะไปฝึกงานนะครับ มีการที่เรียกเรามาประชุมวางแผนกันโอ้โหยาวนานน่าเบื่อนะครับอยู่ในที่ประชุมนะครับ เซ็งมากๆนะครับแต่ก็ เป็นการวางแผนที่เป็นระดับขั้นตอนวางโปรเซสงานที่เป็นขั้นตอนเป็นระเบียบนะครับคุณอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นปัญหาเรื่องงานนะครับ ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ คนเกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้คนที่เกิดวันเสาร์นะครับวันนี้นะครับคุณได้เจอปัญหายุ่งเหยิงนะครับจิตใจยุ่งเหยิงโหวุ่นวายมาก วันนี้นะครับ มีวุ่นวายมากนะครับมีการที่ได้ไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับวันนี้ เป็นวันที่ดีครับของคน วันเสาร์ครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ โอ้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับวันนี้นะครับ ปลดระวางทุกอย่างนะครับ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับหลังจากที่เราบู๊ดุเดือดมาทั้งอาทิตย์แล้วนะครับวันนี้ก็มีเรื่องที่ให้เราทำผิดพลาดไปมีการขอโทษขอโพยกันมีการเคลียร์ใจกันนะครับ วันนี้คุณละทิ้งทุกอย่างแล้วนะครับ ชิลมากครับวันนี้ครับวันอาทิตย์ครับ